ค่ะช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel
เจ้าป่าไม่เต้แม่นี่ของเขาก็ได้
พาเข้าป่าคือเก่าจ้ามื้อนี้มื้อก่อนบ่หมาน มื้อวานเลยพักผ่อน นี่กระต่ายยังอยู่เทิงรถอยู่พี่น้อง มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้
ตัดหญ้าได้เหรอ ให้ได้นะอยู่ปีนี้
โอ้
นี่ละ
ย มันหมานเด้อ
นี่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 น่า
พู้นทางเข้าไปป่า
ที่น้ำเครื่องสอบสอบนี่เลยให้นี่น่ะ
ป่าเห็ด
เนี่ย
เห็นเห็ด เข้ามาแล้ว
เลี้ยงอยู่ทางใต้
ฮะ
โอ้คือบ่เห็นนี่เห็นมัน
เห็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย สมงามแท้ เพิงเอียงนอน โอ้เพิงสาดไง เพิงเออเพิงข้าม ดอกแรกแหกมานพี่น้อง หาอีกก่อนเด้อ พี่น้องเพิงหยังนี่โอ้คืองามแท้ เพิงอึ้ง นี่ได้สองดอกอันนี้ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี่เป็นตาหัก ได้สองดอกอยู่ได้ไง อยากพี่น้อง โอ้ยเป็นงาม อันนี้ก่อน สวยสวยสวยมีดอกหนึ่งพี่น้อง แม่เห็นบ่ นี่เห็นดอกอุ้ยแบบงาม โอ้ย สวยสวย หาหมูมันก่อน พี่น้อง เพิงยังโอ้เพิงขม
เห็นอย่างเงี้ยอะไร
เพิงขม ไอ้พวก ดอกเดียวพี่น้อง เท่าเท่ โอ้พี่น้องเห็ดปวกนอนถ่า <laughs> โอ้ มีดอกหนึ่ง จังค่อยสิตัดเด้อถ่ายมือเดียวคือเก็บมือเดียว อุ้ยเห็นเห็ดไข่ อุ้ยเหียงตกกระจายโหดเขียดหน่อย โอ้ยถึงเป็นตา ก็มีดอกเดียวก็บ่มีหมู่ หาหมู่มันก็บ่เห็นเนาะบาน
โอ้ยไปสุดปานนี่เบิดเขาหลอกกัน
พี่น้องเห็นเห็ดผึ้งตอง อุ้ย ตองผึ้งตอง ไปออมหน่อยแล้ว เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง แก่แล้วบ่ เห็ดก็อืดอืดพี่น้อง
ยุ่งก็หลายพายุ
บรรยากาศในป่า
แต่จริงๆก็บ่เคยเห็นเนาะ
ย่างเลาะหาไปก็สิได้แต่ละดอก ทางอื่นเขาเจ้าคือเกิดหลายแท้ฮึ หามาได้ไปทางใด ทางนี้บ่ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งดอกเห็ด
เหลือไปให้
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ตะอ่อน
เหลือไปให้
ป๊า ดอ่ะ
เหลือไปให้
โอ้โอ้โอ้กล้องกระสั่น
โอ้ย มาเด้อ
ปื๊ดอ่ะ
งาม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  ถามนี่ดีว่ามาเบิ่งแถวนี่ป่ามันเป็น
เห็ดขมเห็ดขม โอ้ยขาคือไปแล้วเด้อ
ดอกเป็นเพิ่งๆ
โอ้ยไม่ไหวแล้วดอกนี้
มันเยอะเลย
ไหนมีสามดอก
นี่ดีดอกงามเลย เหมือนกินงูอยู่
บ่
โอ้โอ้สองดอก เดี๋ยวเราไปเจอปลา
พี่น้องพระ ชายป่า ออกมาชายป่า หาเลาะเห็ดเพาะ อ่าหาเลาะเห็ดเพาะก่อน
บ่แตกก็สิเห็นบ่ไอ้หูเบิ่ง
นี่
โอ้น้อย
เท่าหรือบ่น้อ
ๆมันแตกก็งามเนาะแต่ว่า อุ้ยใจตื่นได้มันอ่อนๆนั่นเลย
บ่เฒ่าแม่นบ่
อืมแกเลยได้ถึงได้ หอนเฮาคือดอกน้อย โอ้ยมันพวกไป ตอดเงาใส่กัน เป็นหยัง
แก่บ่
นั่งลงไปอยู่ว่าได้จังเห็น
ก็จังว่ามันแก่บ่
บ่
บ่มันอยู่ใต้ดิน
บ่บ่
<laughs>
บ่ก็บ่ตัว
บ่
อืมผมนั่งเอาเด้อ
เอ้าเห็ดตัวละนี่
อืม <laughs> นั่งเอาอีหลีอุ้ย
มันแก่บ่
บ่
แกบ่แกก็เอาไปเฮาคนละหมื่น
<laughs>
มันจังไดอยู่มันอยู่จังได
บ่แก่
อืม
ฮะ
มันอยู่จังได มันก็เป็นเส้นอยู่เนาะอุ้ย
อืม
ว่าเป็นเส้นที่ใส่ว่าเป็นเส้นมันบ่มีคนหลอกเนาะ
อืมคานบาดนี้ เก็บเห็ดดอกแล้วก็มาเก็บเห็ดเพาะบาดนี้
อืมนั่นอ่อนบ่ ใส่
อืมอืม
นี่นี่นี่อยู่ เออแม่นแม่นเป็นจังซั่นอันซ้ำหนึงเฮาก็บ่เห็น
ปักตาลงแบบใดวะ
ต้องปักตาลงคักๆนี่แหละ แล้วว่ามันเฒ่าติแล้วว่ามันบ่
บ่รู้อุ้ย
เออ
เก็บไปปล่อยให้นางเฮาพุ่น
ป๊าดเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
เอ้ยบ่มีของมันอ่อน
ปานีตเบิ่ง
เฮ้ยกำนึกำง้างนึงนะมันได้มองเดียว
เอาล่ะพี่น้องออกจากป่าแล้ว บรรยากาศ ลมเย็นดี โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานแม่อุ๋ย โอ้ยได้แกงอยู่มื้อนี้หมานอยู่ คลิปนี้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ